เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ทำการยื่นข้อเสนอแรกให้กับเบรนท์ฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการดึงตัวทางด้านของไบรอัน เอ็มเบอโม่นะครับด้วยที่ข้อเสนออยู่ที่ 45 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 10 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันมาจากทางด้านของเดวิดออนสตีนนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังที่อยู่ในระดับ tier 1นะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่กับเรื่องของค่าตัวนั่นเองนะครับส่วนทางฝากฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่าทีมเบรนท์ฟอร์ดนะครับต้องการค่าตัวนะครับระดับถึง 70 ล้านปอนด์ด้วยกันเท่ากับดีลของมาเทียสคุนยาเพื่อที่จะทำให้ดีลนี้จบไปนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับก็ตอนนี้ก็ได้มีการยื่นข้อเสนอ 45 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 10 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะให้เบรนท์ฟอร์ดนั้นพิจารณาในการปล่อยตัวไบรอัน เอ็มเบอโม่นะครับกองหน้าทีมชาติแคเมรูนตามรายงานของเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวชื่อดังสังกัดของ The Athletic นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคาดหวังมากๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นการยื่นซื้อครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับแต่อย่างไรก็ตามออนสตีนก็ระบุว่าข้อเสนอนี้นะครับยังไม่ตรงตามที่ควรจะเป็นนะครับตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการนะครับแต่การเจรจายังคงดำเนินต่อไปขณะที่ดาวเตะวัย 25 ปีนั้นก็ยังคงมุ่งมั่นนะครับที่อยากจะไปเล่นที่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้านะครับส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนก็ระบุว่าทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับต้องการค่าตัวเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ใกล้ๆ 70 ล้านปอนด์นะครับซึ่งจะมีค่าตัวเท่ากันกับทางด้านของมาเทียสคุนยานะครับซึ่งต้องบอกว่าดีลนี้น่าจะเป็นมหากาพย์แต่ทางนี้ทางนั้นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็คือเอาจริงเอาจังนะครับในการที่จะหาแนวรุกอีกคนหนึ่งเข้ามาสู่ทีมนะครับซึ่งตามรายงานตาม เขาเรียกว่าตามข่าวนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีชื่อของไบรอัน เอ็มเบอโม่เนี่ยที่ต้องบอกว่ามีข่าวมาแรงมากมายเลยทีเดียวและสุดท้าย ManUtd ก็ได้มีการยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะสมหวังกับไบรอัน เอ็มเบอโม่หรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33ที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ